าเดินให้เท้าแตกทําไมมาเดินตากแดดทําไมมาเดินนี่มันทุกทำไมอยู่บ้านไม่ดีหรืออยู่วัดไม่ดีหรือเพื่อนพระลูกปืนท่านยังอยู่วัดได้ล้งตาคิดว่าอยู่วัดมันเป็นาธาตุของกิเลสฉันเช้าแล้วก็เอนฉันเีนแล้วก็นอนเลยไม่ชอบออกมาเดินอย่างนี้แหละมันมีความสุข พอจะออกจากบ้านล้กตาแต่งตัวอย่างนี้แหละนุกสะบงทรงจีบอนหองผ้าสักากติไปกาบสามโหนต่อหน้าพระพุทธรูปขั้งนโมสามโหลอธิราชสมาทานทุโดกบัตรมีอยู่หกข้อ,ขอมีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งรองเท้าไม่ใส่ข้อที่สองปัจจัยไม่รับหรือไม่เอาเงินข้อที่สามยาดพาน,น้าไม่นั่งขึ้นไม่ขี่รถ พ้อที่ 4, สี่ฉันอาชนะเดียวพ้อคือฉันมือเดียวพอที่ห้านอนไม่มีกดไม่มีมุ้งไม่มีเต็นท์ไม่มีผ้าห่มไม่มีหมอนนอนอยู่อย่างนี้เลยขอที่หกกองไตรชีวรนคือบริขารแปดถ้าข้าพเจ้ารักษาสัจจะอันนี้ไม่ได้ขอให้มีอันเปลี่ยนไปหนึ่งเป็นอย่างเป็นอะไร จากเว้าเตล่าบูบางคนว่าเว้าเล่าเว้าภาษาอีสานวงจักม่รู้เรื่องเลยอัดเบ้าไทยเว้ากระแขงแขกเด็กแขกเด็กอยู่เนี่ยพูดก็แขงเพราะว่าไม่เคยพูดเนาะว่าฉันเขาเจ้าหรฉันเขาเหนียวเนี่ยเลยว่าเบ้าไทยกับพวกปิ่น้า้าพระเจ้ารักษาสัจจะนี้ไม่ได้ขอให้มีอันเป็ียนไปหนึ่งขอให้รุชน สองข่อเยเสือกัดห้าพายามผูทามป่าทามดอนข่อเยเสือกัดสี่ข่อยหมากัดเป็นหมาป่าก็ดีหมาบ้านก็ดีให้มันกัดไปเลยห้าข่อยงูกัดสี่ข้อยงูกัดห้าข่อยตะขาบกัดห้าอย่างถ้ารักษาสัจจานี้ไม่ได้ถ้าข้าพเจ้ารักษาสัจจินสัจจานี้ได้ ขรอบุญคุณสนที่ข้าพเจ้าตั้งใจประพฤปฏิบัติจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าหนึ่งานบารมีสองศีลบรรมีสเนคขมะปารมีสีปัญญาบารมีห้าวิญญาารมีหกขันติพารมีเจสัจจบารรมี 8. อธิฐานบารมี 9. เมตตาบารมีสิบุเบขาพารมีสิประการนี้จงเกิดมี